ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาว่ากันด้วยเรื่องของผ้ายันต์ ที่เป็นของหายากของหลวงพ่อออดนะครับ แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงของเก๊นะไม่ใช่ของแท้นะครับ โดยของแท้ถามว่าไม่มีครับผมปัจจุบันพบเจออยู่2ชิ้นอยู่ที่ผมชิ้นหนึ่งนะ แล้วก็อยู่ที่แอดมินผมชิ้นหนึ่งคราวนี้ มันก็เอามาเป็นตัวอย่างยากเพราะมันถูกเลี่ยมอยู่ในกรอบเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะเห็นอะไรไม่ค่อยชัดเจน ก่อนต้องว่าถึงลักษณะอักขระยันต์แบบนี้ก่อนว่าเรียกว่าอะไรนะครับ เขาเรียกว่าตาอักขระยันต์ที่เขาเรียกว่ายันต์ไก่เถื่อน หรือยันต์ดอกบัวบานนะครับเนี่ยลักษณะยันต์บัวบานเป็นอย่างนี้ครับข้างล่างจะเป็นตารางยันต์ ไก่เถื่อนหรือได้รับการ สืบทอดจากสังฆราชสุไก่เถื่อนอีกทีนึงนะครับหลวงพ่อออดท่านตามประวัติแล้วต้องไปหาดูนะทำไมถึงสืบเนื่องทางด้านนั้นนะครับหลวงพ่อพันธ์วัดบ้านสร้างที่เป็นอาจารย์ท่านมีความสัมพันธ์เช่นไรนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงวันหลังจะมาเล่าให้ฟัง โดยพยัญชนะอักขระยันต์อย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะเขียนอยู่หลังรูปของหลวงพ่อออดที่เป็นรูปคลาสสิกหายากมีไม่กี่ชิ้นนะครับ และมีราคาเล่นหาเล่นค่อนข้างสูงนะครับ ดังนั้นการที่ เรียกว่าอะไรคนเราจะมาจำลายมือหลวงพ่อออดได้มันยาก เพราะเนื่องด้วยของแต่ละคน มีกันอยู่ที่ตัวอาจจะแค่1หรือ2ชิ้นนะครับ มันก็อาจจะไม่มีตัวอย่างเปรียบเทียบได้จำนวนหลายๆชิ้นให้รู้ว่าลักษณะลายมือเป็นอย่างนี้ แต่พอเราเห็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยก็รู้ว่าเนี่ยคือของหลวงพ่อออด ดังนั้นเมื่อเราเจอของแบบเนี้ยที่แบบไม่เคยเจอกันมาก่อนเนี่ยแน่นอนครับ จากภาพถ่าย มันก็โอเคครับต้องดูตัวจริงครับว่ามันใช่หรือไม่ใช่ถึงยุคไหมแม้แต่ผืนที่ผมได้มานะ ตอนถึงมือผมก็มาพิจารณาความเก่าความถึงยุคลายปากกาอะไรคือมันได้หมดช่วยกันดูใจกูแอดมินจนสรุปแน่ชัดแล้วว่าใช่ของหลวงพ่อทันยุคแน่นอน แต่ที่เห็นอยู่ตรงเนี้ยทั้ง3ชิ้นเนี่ยมันไม่ใช่ครับ เดี๋ยวจะมาว่ากันไม่ใช่ยังไงนะ โดยตัวเก๊ตัวนี้เพิ่งออกมาเมื่อเนี่ยครับช่วงเดือนมกราคมปี2567ต้นปีนี้เอง นะเพราะการปรากฏของผ้ายันต์ ที่เป็นลักษณะอย่างเงี้ย ที่ผมได้ทำโชว์ที่กลุ่ม นะครับ ช่วงสักประมาณ เลยกลางๆไปปลายปีใกล้ๆกับปลายปีมาแล้วอ่ะมันก็เลยเกิดการไปทำเก๊มา ก็ต้องยอมรับนะครับว่าโอ้โห สายทำพระเก๊อย่าเรียกว่าสายดีกว่าต้องเรียกว่า สายมิจฉาชีพในของพระเครื่องนะครับอีกแขนงหนึ่งคือการทำพระเก๊เนี่ย แม่งจมูกไวดีจริงๆนะครับ ครับที่ตกใจคือเขาสามารถเขียนลักษณะยันอย่างนี้ได้ด้วย แต่มันก็อาจไม่แปลกครับถ้ามันมีคนที่เคยบวชเรียนมาแล้วเขียนยันเป็นมันก็เขียนได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นการเขียนสดหรือการลอกลาย มันก็ว่ากันไปเพราะว่าคนที่ไม่ชำนาญจริงเนี่ยผมว่าน่าจะต้องทำแพทเทิร์นขึ้นมาแล้วก็ลอกลายลงมาทีละบล็อกมากกว่าถ้าเขียนเลยด้วยปากกาเนี่ยอาจจะเละไปเลยครับเพราะคนไม่เคยเขียนไง ครับเดี๋ยวว่ากันต่อนะครับทำไมทั้งหมดนี้ถึงเก๊ เดี๋ยวเราไอประวัติการเป็นมาของ3ชิ้นนี้ผมทำลงในกลุ่มหลวงพ่อออดวัดบ้านช้างเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ลงไว้เมื่อช่วงต้นมกรานี้แหละนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็น่าจะอัปโหลดลงเร็วๆนี้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นนะครับไปดูได้ว่ามันเป็นมายังไงมายังไงมาผืนไหนมาก่อนมาหลังแต่วันนี้เรามาดูกันชัดเจนอีกทีว่ามันเก๊ยังไงอันดับแรกที่มันเก๊แน่ๆหนึ่งครับอย่างที่บอกไว้ในนั้นคือความเก่ามันไม่ได้ นะครับเนี่ยคราบจะเป็นคราบความเปื้อนความอะไรเนี่ยมันไม่ใช่ธรรมชาติที่เกิดขึ้นตามกาลเวลาครับ มันเป็นการที่บิวสร้างขึ้นมาเนี่ยนะครับ เนี่ยครับผ้าก็ไม่ถึงยุคเนี่ยผ้านี้เป็นผ้าดิบยุคเนี้ยยุคปัจจุบันเนี่ยผ้าดิบเนี่ยมันไม่ใช่ผ้ายุคเก่า ถ้าใครเล่นผ้ายันเคยส่องลายผ้าดูจะรู้ว่ามันเป็นยุคนั้นเป็นแบบไหนอ่ะปี2510กว่าหรือศูนย์ปลายๆเนี่ย นะครับการเขาเรียกว่าเส้นใยผ้ามันคนละเรื่อง ครับเนี่ยเหมือนผ้าดิบลองรีดเนี่ยเตารีดสมัยเนี้ยเนี่ยผ้าดิบอย่างนั้นเลยไปส่องเลยใคร มีที่รีดผ้าที่บ้านที่ยังซื้อผ้าดิบมาคุมอยู่นะครับลายนี้เลย นะครับ แล้วก็ผ้าเนี่ยมันเรียบเพราะมันเกิดจากการรีดครับเนี่ยถ้าใครได้จับผ้าจะแข็งกระด้างเพราะเกิดจากการรีด การทำไมถึงต้องรีด อย่างที่บอกครับว่าความไม่เก่าความไม่เนียน คือผ้าเนี่ยจากการเขียนยันครั้งแรกอะต้องเป็นผ้าขาว นะครับ พอเขียนเสร็จปุ๊บถ้าเป็นของที่ทันยุคหลวงพ่อคนที่เก็บมาบูชาใช้มานานเมื่อเกิดความเปื้อนความอะไร เพราะนั้นถ้ามันเป็นคราบความชื้นอย่างเงี้ยมันเป็นความชื้นอย่างเงี้ยนะมันไม่ใช่ฝุ่นละ เวลาผ้ามันเปียกเนี่ย โอ้โหเปียกขนาดเนี้ย ตัวหนังสือทำไมมันถึงยังอยู่ครบขนาดเนี้ยครับ มันต้องจืดจางหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรมันก็ต้องบานออกอ่ะถูกไหมแต่นี่ยังชัดเป๊ะเลยหน้าหลังเนี่ย ดังนั้น แสดงว่าผ้าผืนนี้ถูกเป็นการทำให้มันมีคราบนี้ขึ้นมาก่อน ถ้าใครได้ส่องก็จะรู้ครับว่าคราบนี้มันเกิดก่อน นะครับแล้วผมเชื่อว่าคราบนี้มันเกิดจากการที่ ใช้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะทำใช้เนี่ยใช้สีแต่ผมดมมันกลิ่นมันหอมนะหอมเหมือนกับน้ำตาลทรายแดงอ่ะสมมุติถ้ามันเป็นน้ำตาลทรายแดงผสมน้ำให้เป็นสีเงี้ยเขาก็ทำให้ผ้ามันเนี้ย ชึบลงไปเสร็จแล้วก็รีดไงพอรีดปุ๊บ มันก็จะแห้งขึ้นมาเลยใครรีดผ้าอยู่ที่บ้านลองไปดูอ่ะลายอย่างเงี้ยมันจะเหมือนลายรีดผ้าทั้งหมดอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยอาจจะชุบเน้นทั้งผืนแล้วมันก็เป็นดวงเงี้ยมันไม่เท่ากันนะครับความร้อน มันเป็นไปไม่ได้ครับถ้าใครเล่นผ้ายันจะรู้ว่าผ้าเก่าๆที่มีรอยพับเนี่ยพวกค่าฝุ่นต้องขึ้นตามรอยพับอย่างนี้ นะครับขึ้นเป็นเส้นเลยจะมากจะน้อยต้องขึ้นบ้างเล็กๆน้อยๆตามอายุของผ้านะครับของความเก่าความจริงอย่างเงี้ย นะครับ นอกจากผ้า ที่มันไม่ใช่ผ้ายุคนั้น ตัวอักษรที่เขียนมาลายเส้นแต่ละอันเนี่ย มันลอยอยู่บนความสกปรก มันแล้วมันก็ยังสดใหม่ลอยบนผ้าได้ส่องจะเห็นละอองเนี่ยมันยังอยู่ข้างบนอยู่เลย นั้นมันไม่ใช่ครับ แต่ที่น่ากลัวคือเขาเขียนยันได้ไงถ้าใครไม่เคยเห็นหรือว่าใครดูธรรมชาติความเก่าไม่เป็นเนี่ยมันก็จะจบเลย แล้วยิ่งมาเขียนแบบให้มันครบเข้าไปใหญ่อย่างเงี้ยปกติแล้วยันอย่างเงี้ยเขาจะมีเฉพาะยันอย่างนี้นะ ยันดอกบัวบานยันไก่เถื่อนข้างล่างบนล่างเป็นตารางเงี้ยอยู่หลังรูป ไอ้สายเก๊นี่โอ้โหเขาทำแบบ limited edition มาต่างหากเนี่ยครับโอ้โหเพิ่มยันอย่างเงี้ยที่อยู่หลังรูปอีกแบบอีกรุ่นหนึ่งเข้าไปข้างหลังแล้วก็มียันสามนะครับยันสามที่ไว้ทำหลังเหรียญมีกิวตุนะอีกโอ้โห ยิ่งทำยิ่งเหมือนฆ่าตัวตายครับ นะ และผมจะบอกให้เห็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับถึงความไม่เขาเรียกว่าความ ไม่ชำนาญของการเขียนอ่ะคือในเมื่อเป็นฆราวาสที่ไม่ได้ชินกับการเขียนเป็นหลักถ้าใครเห็นพยัญชนะตัวจริงนะ จะรู้ว่าเวลาหลวงพ่อท่านเขียนยันเนี่ยท่านก็จะลากไปเลยจะเขียนแต่ตัวจะเขียนไปเลยแต่เนี่ยมันเหมือนคนที่ไม่มั่นใจในการเขียนครับดังนั้นจะมีการเน้นการย้ำตลอดเนี่ยต้องมาคอยเพิ่มหัวเพิ่มเนี่ยเห็นไหมเพิ่มหัวเพิ่มมุมเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยเพราะด้วยความที่ตัวเองไม่ชำนาญไงมันต้องคอยลากแล้วก็มาย้ำจุดย้ำจุดอย่างเงี้ย มันก็จะเกิดความอันไหนไปได้ก็ไปเลยอันไหนพอไม่ดีมันก็จะมาย้ำแต่เรื่องของหลวงพ่อก็มีการย้ำนะแต่ผมว่ามันเกิดจากการที่ท่านใช้ปากกาลูกลื่นเขียนนะครับแล้วมันจะมีช่วงน้ำหมึกขาดท่านก็ต้องวกกลับมาจิ้ม เน้นที่หัวให้หมึกมันเดินแล้วก็เขียนต่อแต่นี้ไม่ใช่เนี่ย อันนี้ด้วยความไม่ชำนาญของคนที่มันเขียนไงมันก็จะเนี่ยคอยเย้นคอยย้ำตลอดเนี่ยตัวอักษรมันก็จะหนา หนาแล้วก็ดูไม่คมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยย้ำเนี่ยย้ำขึ้นมาเป็น เนี่ยเป็นเส้นอย่างเงี้ยเนี่ยครับเนี่ยเห็นไหมหลายจุดอ่ะ นี่อย่างเงี้ยเนี่ยดูดิเขียนแล้วมาระบายขอบเงี้ยไม่มีหรอกครับ ไม่มีครับเพราะว่าเวลาเขียนแล้วมันเขียนผิดไง มันก็เลยต้องมาทำให้มันใช่ไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ มีเขียนชื่อหลวงพ่อหมดแต่อะไรอย่างเงี้ยแต่สันทัดยังเขียนผิดเลยเนี่ยทัดต้องใช้สอสารานะครับ ผมถึงบอกว่า นอกจากเราจะดูลายมือไม่ชำนาญไม่เป็นไรครับเราสามารถใช้เบสิกการดูความเก่าได้ของคนที่เล่นของเก่านะในอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่แบบมาทำออกมาในยุคมาเพราะเป็นงานเดียวกันเลยไหมเนี่ยเป็นงานดออิ่งธรรมดา อันนี้นะผมบอกเลยว่ามันใช้รูปหลวงพ่อออดที่ออกที่มันเป็นรูปแบบขาวดำที่ออกมาเป็นสร้างอ่ะเนี่ยมานั่งเป็นดออิ่ง 100% ครับ เนี่ยรูปถ่ายเนี่ยที่มันเป็นอย่างเนี่ยแล้วข้างหลังก็ทำอย่างเงี้ย limited เลยมีการเขียนด้วยเห็นไหมล่อตาล่อใจ10 ตุลาคม 2507 ปีมะโรงจศ1326หลวงพ่อออดเนี่ยอะไรเงี้ยทำให้มันมีแรงจูงใจของคนที่เห็นว่าเฮ้ยนี่มันของหลวงพ่อนะ ซึ่งผมเองเห็นจากภาพที่แรกก็ยอมรับว่าเฮ้ย ใช่นี่เนี่ย แต่ด้วยความใช่กันมาจากภาพมันก็ต้องวัดที่ตัวจริงอีกทีครับ และเมื่อเห็นตัวจริงแล้วเนี่ยที่น้องเขาไปซื้อมาก็ ชัดเจนเลยครับว่ามันเก๊นะครับ แล้วถ้าเกิดใครเล่นของเก่าจะบอกเลยว่าอันนี้มันเป็น งานเก๊ทำได้ไม่เนียนเลยเพราะมันไม่มีความเก่าเลย ผ้าก็ใหม่ รอยตารางจานต่างๆก็สด นะครับ มันไม่มีความที่ดูแล้วเก่าทองก็ใหม่อย่างเงี้ย นะครับแล้วที่สำคัญเลยให้ดูอะไรบางอย่างนะเนี่ยลายอย่างเงี้ยมันคืออะไรเนี่ยเห็นไหม เนี่ยผมจะทำให้ดู เนี่ยครับเนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ย มันคืออะไรเนี่ยเห็นไหม มันเป็นเหมือนกับ มันเหมือนกับเขาเอาไปติดกาวเอาไว้แล้วก็แปะแล้วก็ใช้ หรือว่าเป็นที่ตอนรีดแล้วอะไรมาทับไว้แล้วก็รีดรีดรีดหรือเปล่านึกออกไหมเหมือนกับขึงไว้แล้วรีดเงี้ยตรงนี้มันเลยไม่โดนน้ำเลยครับน้ำมันซึมไม่ถึงมันก็เลยเป็นดวงในการที่แบบเอาอะไรมากดทับแล้วมันเป็นหมดเลยเนี่ย เป็นเหมือนกันหมดเลยเป็น mark เนี่ยนี่ก็เป็น ซึ่งถ้าเกิด ของอย่างเงี้ยของหลวงพ่อถ้าที่ไม่ได้มาทำพร้อมๆถ้าเป็นของหลวงพ่ออย่างเงี้ยถ้าไม่ได้มาสามารถมาทำพร้อมๆกันหลายๆผืนแล้วก็แจกจ่ายเป็นวาระไม่ใช่ครับอันนี้เป็นของใช้ส่วนตัว ที่หลวงพ่อท่านให้เฉพาะบางคนนะครับของผมได้มาก็มีไซส์ที่เล็กกว่านี้เยอะซึ่งคนที่เขาได้ไปเป็นลูกศิษย์เนี่ยเขา บอกให้ไปหลังจากที่เขาอุปสมบทแล้วไง ลาสิกขาบทแล้วเขาก็ท่านพ่อท่านเขียนยันให้พกติดตัวไปใช้เป็นยันขนาดพกพาครับตารางยันเล็กกว่านี้ 3-4 เท่านะ เล็กกว่านี้เท่าแต่ของต้นหรือบารมีที่เป็นแอดมินผมอะ ไซส์ประมาณเนี้ยแต่ขนาดไม่ได้ใหญ่อย่างเงี้ยคือลักษณะของหลวงพ่อท่านจะไม่ได้ลาก แนวนี้ขึ้นไปสูงขนาดนี้ไงถึงบอกว่า มันเห็นแต่ภาพที่เราโชว์กันแต่มันกะระดับไม่ได้ของมันเลยมาแล้วมันผิดขนาดทั้งขนาดที่เห็นที่แรกก็ตกใจแล้วนะครับ ดังนั้นนะครับ ของเก๊นะครับของหลวงพ่อออดตอนนี้เดี๋ยวก็เลยต้องมาทำให้ดูกันไงว่ามันเริ่มออกมาแล้วก็ต้องระวังนะครับอย่าไปหลงกับเอ้ยราคาที่มันยั่วใจอย่างเงี้ยซึ่งถามว่าที่โดนมากันเนี่ยก็เพราะว่า ความศรัทธามากกว่าราคานะครับเพราะราคาที่เขาเช่ามามันก็ไม่ได้ถูกมากหรอกนะครับ มันเปิดถูกมากมันก็ไม่น่าซื้ออ่ะ เปิดถูกมากก็เหมือนกับเฮ้ยงานเก๊ แต่ตอนนี้ผมนั่งทำคลิปตอนช่วงเย็นกลางวันมันก็จะมีเสียง อะไรรบกวนหน่อยต้องขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวก็คงจะจบแล้วไม่มีอะไรมากวันนี้นะครับ ก็ให้รู้ว่าตอนนี้ ผ้ายันต์ ดอกบัวบาน ยันไก่เถื่อนได้มีการทำของเก๊ออกมาแล้วนะครับ เท่าที่เห็นตอนนี้มีตรงนี้3แล้วก็มีอีก2ที่ทำมาชุดเดียวกันนะ2ชิ้นอยู่อีกคนนึงเขาซื้อไป2ชิ้นก่อนแล้ว3ชิ้นเนี้ยคนขายแม่งยิง inbox มาขายกันน้องชายท่านหนึ่งในกลุ่มนะครับเพราะว่าเขายังเพิ่งจะเริ่มเล่นเขาดูพระไม่ได้เป็นอะไรมากมายครับแต่เขาส่งมาสอบถามอยู่ว่าอย่างเงี้ยมันใช่ไหมเราก็ดูแล้วมันใช่แต่ต้องดูตัวจริง ถ้าคืนนั้นผมไปรับของด้วยไปดูของด้วยนะน่าจะจบมาที่ราคาถูกกว่านี้เยอะ หรืออาจจะไม่ได้ซื้อขายกันก็เป็นได้ครับ เพราะอะไรเพราะอย่างหนึ่งคือรูปอันเนี้ยมันจะมีกรอบที่ทำมาได้ทุเรศมากนะ เดี๋ยวผมเอากรอบให้ดู เนี่ยเขาเรียกว่ากรอบงานไม้ที่ทุเรศมากนะครับ ไร้ความเก่าดูสกปรกไม่ได้มีความขลังเลยอะนะครับ เนี่ยแล้วงานไม้กรอบงานไม้เนี่ยตอนนี้กำลังทำออกมาในงานของพระเกจิอยุธยาอีกสายคือหลวงปู่ศรีวัดสแกนะซึ่งก็ได้น้องชายท่านหนึ่งที่มีความชำนาญด้านนั้นก็ทักมาบอกแล้วล่ะตอนที่มีการโชว์ในกลุ่มของพ่ออ่อนน่ะว่าพี่อันเนี้ยมันอาจจะเก๊นะของผมก็มีอันนึง พอซื้อมาแล้วแม่งยิงมาขายกับ 4-5 บาทเลยอย่างเงี้ย เนี่ยคืองานเก๊ครับหน้าวังก็คงจะเคยเห็นกันแล้วมั้ง นะครับดังนั้นนะครับ ก็ ต้องระวังของเก๊มันก็ทำมาเรื่อยเมื่อเราเสียตังค์ซื้อไม่ว่าถูกหรือแพงเขาก็ได้ต้นทุนกลับไปละแต่ถ้าเราไม่ซื้อมาเราก็ไม่รู้ครับ ว่ามันเก๊ยังไง นะครับเขาก็จะทำได้แค่นี้แหละทำอีกก็ไม่มีใครซื้อแล้วนะครับ แต่ก็อยากจะให้คนทำพระเก๊อย่างที่ผมเคยทำคลิปอื่นๆว่า ถ้าท่านเห็นแต่กับเงินแค่นี้ครับแล้วก็ให้คนกลด่าสาปแช่งก็จงทำไปเรื่อยๆไม่ร่ำได้รวยหรอกครับ เงินแค่ไม่กี่ร้อยไม่กี่พันเนี่ยได้ไป ใช้แป๊บเดียวก็หมดแล้วนะครับแต่คำสาปแช่งที่เขาสาปแช่งคนทำเอาไว้เนี่ยมันจะติดไปตลอดนะครับ บาปกรรมมีจริงครับผม ครับดังนั้นวันนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับกับการ ลงรายละเอียดนะครับของผ้ายันเก๊งานตัวใหม่ล่าสุดต้นปี 2567 นะครับ ที่ทำออกมาในชุดเดียวกันหลายๆผืนและพระเกจิอยุธยาสายอื่นอีกนะครับ เป็นเช่นนี้ครับผม ซื้อขาย ก็จงระวังนะครับ ดูด้วยตาตัวเอง ยังไม่แม่นก็ให้คนที่ชำนาญช่วยดูนะครับ มันไม่มีของดีหรือของถูกในโลกหลายๆชิ้น โผล่มาให้คุณได้พร้อมกันหรอกนอกจากคุณมีวาสนาจริงๆนะครับฝากแต่เพียงเท่านี้ครับผม วันนี้ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ